ทาน แปลว่าให้ ไม่ใช่แปลว่าแลก
เพราะฉะนั้นเวลาทำทานแล้วอย่าไปเอาทานนี่แปลว่าให้นะทานไม่ใช่แปลว่าแลก ไม่ใช่แลกด้วยนะแล้วไม่ใช่ไปเอาด้วยนะทาน ไม่ต้องไปเอา ทานไม่ต้องอยากได้ ไปทำทานนี่จะไปอยากได้เพราะเวลาเราไปทำทาน ทำทานข้าวให้พระกิน เอากับข้าวไปให้พระกินเอาผ้าสบงจีวรไปถวายพระ ก่อนถวายก็ประนมมือแล้วก็เอาถวายให้ไม่ใช่ประนมมือขึ้นมาละสาธุ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้เงินหมื่นขอให้ได้เงินแสนไม่เอานะอย่างนั้นไม่เอานั่นไปเอาแล้วนั่นน่ะไปขี้โลภใส่จิตแล้ว ฟังดีๆนะไม่ใช่ไปเอาไม่ใช่ไปให้นะไปทำทานในอุตส่าห์บางคนก็ถือขันข้าวมาเอาข้าวมาให้พระกินทั้งมาถึงวัดเลยนะ ก่อนจะให้พระเอาแล้วยกขันข้าวคุณสาธุขอให้ได้รวยเงินหมื่นขอให้รวยเงินแสน ขอให้ได้ที่นาเยอะๆขอให้ได้บ้านหลังใหญ่ๆขอให้ได้แฟนงามๆแน่ ขอเอาตะพึดตะพือเลยข้าวขันเดียวบางทีข้าวทัพพีเดียวด้วย แลกเงินหมื่นแลกเงินแสนนะขี้โลภจัดไหม ฟังดูดีๆ ฟังดูนะว่าทานนี่แปลว่าให้หมายความว่าให้ทานไม่ได้หมายความว่าแลกถ้าแลกนี่หมายความว่าซื้อเอาเงินไป เอาของมา เอาเพชรไป เอาข้าวมาเอาพลอยแลกไปเอาของมาเอาเสื้อผ้าแลกไปเอาคนนั้นเอาข้าวแลกมาอันนี้แลกเปลี่ยนกัน ถ้าเราเอาเงินไปแลกเราเรียกว่าซื้อถ้าเราเอาของอื่นไปแลกเราก็เรียกว่าแลกกัน มันเหมือนกันแหละซื้อก็คือเอาเงินไปแลกเอาของมามันก็เหมือนกันก็แลกเหมือนกัน เราไปทำทานนี่เราไม่ได้ไปแลกนะเราเอาไปให้เขานะ